อันนี้เป็นการแย่ไข่มดแดงนะครับ โดยเจ๊อิ๋วนะครับ
เอาเฮ้ย
แย่ไข่มดแดงเอาแล้วครับ
เจ๊ เจ๊
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ นี่เลย
โอ้ยไข่ท่วม
โอ้โห นี่เลยนี่เลย
โอ้ยไข่เพียบ
แย่ไข่มดแดงนะครับ
แม่คอยจิแม่แย่
อ๋อ
พ่อพาราจิโตนลงมาจากรถแน่
โอเค
ของเราเหรอ
โอเค
เป็นไงยาย
ทำแล้วเหรอ
หูขบเลยล่ะหูขบแล้วบ่ยาย
โอเคคูครบเลย
แม่นบ่บ่ข่อยซอยบ่ เออยายพ่อพาราจิโตนลงรถได้แล้วเห็นไข่มดแดง
แม่ข่อยสิตอนลงมาที่ไหน
สองหั่งติดกันเลยครับ อ๋อ
พูดแล้ว
เต็มที่เลยพี่เต็มที่เลย
คน โอ้โห
เออ
นี่หายอ่ะ
โอ้ว่ามันบ่มีมันมีบ่าพี่อยู่ เยอะนะเนี่ย
อืม
แม่ดูยอดตำลึง
อืม
ใส่ห้างมันอีกล่ะ
นี่เป็นแกถูมาก
ยังนี่
อีบ้า
ยังนี่ ล้าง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 ถึงบ่ล่ะ
หนูไปกินสิไป
ลาลาโอ้
เอา
พอมดแดงกัดนี่
รูปออกใช่ป่ะ
ไปพอกินดี
เฮ้ยอะไรวะกิ้งกือ
สองหางนั่น สามรางสี่รางโอ้หลายอยู่ด้วยนี่
นี่ห้างอยู่กับพี่ได้อุ่นตรงๆ โอ้โหพี่
โอ้ขูโคบโคบ ขูโคบโคบ
โอ้
โอ้หวน
หุ่นห้างหนึ่ง
สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
ลูกพี่ลูกพี่สุดยอดที่สุดเลยอ่ะ
นี่เอาลงนี่เลยเดี๋ยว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 โอ้ยเฮียกระทุ่ม
โอ้ ย
ป้อม
ป้อม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอบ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 
โอ้ลูกพี่สุดยอดแล้วลูกพี่
หูกัดหู มึงเนี่ย
มาตกปลายังสิมาเชียร์ที่มาบอก
ไม่ช่วยกูเลย มึงเชียร์อย่างเดียวเลยฮะ
ยังไงหมดเลย
โอ้ยเก่งที่สุดเลยลูกพี่เก่งที่สุด โอ้ย
เวลาเวลายาย
อ่ะลงมาเบิ้งมา
โอ้ ยว่าได้แตกซะน่ะโอ้
โอ้ยยัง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 
อ๋อไข่ประทันแตก
เอามาเบิดตั้ง
เบิดแล้ว เอาพ่อถ้าไปเอาห้างคุณ เกี่ยวกินเกี่ยวกิน ไหนพวกมึงกันอ่ะ
แต่ลงมาเบิ้งกันนะ
โอ้ยเช็คดูเช็คดู เช็คผลงานด้วย
อืม
พูดอ่ะมีแต่แม่ปูแม่เป่งแล้วพูดไปต้มใส่ปลา
โอ้มันเป็นแม่เป่งแล้วโอ้มันเป็นแม่เป่งมาแล้วต้มใส่ป่า
เฮ้ยปวดแล้วล่ะ
เออมันจะเป็นเพียง
เอาแม่มัน
มันแปลงแล้ว โอ้สุดยอดเลยลูกพี่
รักเมีย
สุดยอดเลยลูกพี่สุดยอดเลย
เอาให้จังเลยดิเอาน้ำใส่บ่
ใส่ถุงเลยถุงเก่า
ถุงแม่เอา
เลย
บ่มันสิแย่อีกอยู่
เดี๋ยวลังยังไม่หมดนะ
เอาถุง นี่แยกอยู่นี่
นี่พี่ยะมาส่องอยู่นี่สี่ลัง
กำไว้กำไว้กำไว้เด้ต้องกำข้อนไว้
พระแม่นเป็นแม่เก่งแล้วหลายหลาย โอ้ หลายตัวอยู่เนี่ยมดแดง โอ้ไม่หน่อย
มดแดงหลายตัว
นี่มดแดงกันไม่กินจ้ะ